ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวในคลิปแล้ว IG ของเราเนาะใครที่มียอดวิวน้อยๆนะครับหรือโพสต์ไปแล้วไม่มียอดวิวเลยก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยขั้นตอนแรกนะครับไปเรามาที่หน้าเว็บไซต์ KLM Social นะครับเดี๋ยวลิงก์ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน QR Code หน้าคลิปนี้ได้เลยใครที่เข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกนะครับหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์เป็นครั้งแรกก็สามารถสมัครใช้งานตามผมได้เลย เข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ให้เรามากรอกข้อมูลตามนี้ได้เลย แล้วก็อย่าลืมนะครับติ๊กฉันไม่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็สมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะส่วนคนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากนะครับก็สามารถล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้ได้เลย ส่วนผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกัน เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทางเว็บไซต์ก็จะมีแพลตฟอร์มมากมายให้ได้เลือกใช้ตรงนี้เลยเนาะหลักๆนะครับก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok นะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาใช้ในด้านของ Instagram กันแล้วกันเนาะแล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปตรงนี้ได้เลย ก็จะมีหมวดหมู่หลายหมวดหมู่ให้เลือกมากมายเลยเนาะเดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นเพิ่มยอดวิวคลิป reels ตรงนี้ก็แล้วกันเนาะแล้วก็บริการตรงนี้นะครับให้เรามาหาบริการของเว็บไซต์ได้เลยทางเว็บไซต์ก็จะมีหลากหลายบริการให้เลือกมากมายเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นบริการตัวที่2ก็แล้วกันนะครับราคาน่าจะถูกสุดแล้วเนาะ แล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโพสต์ของเราได้เลยเดี๋ยวผมก็จะเป็นโพสต์นี้ก็แล้วกันนะครับหลังจากนั้นให้เราคัดลอกลิงก์ตัวนี้ไปวางใส่ได้เลย ประมาณนี้นะครับจำนวนตรงนี้นะครับก็จะเป็นจำนวนยอดวิวของเรานะครับก็สามารถดูขั้นต่ำขั้นสูงด้านล่างตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวผมก็จะขอใส่ไปสัก1,000ก็แล้วกันนะครับ เว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ1,000 วิวก็ตกอยู่แค่2บาทเองนะครับก็ไปเลยที่คุ้มสุดๆไปเลยเนาะก่อนที่เราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมขึ้นมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้มีอะไรผิดพลาดเนาะมันก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันนะครับ ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวๆประมาณนี้เลย ต่อมานะครับให้เราคลิกที่มาดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณนี้ได้เลยนะครับ เราก็จะเด้งมาหน้าประวัติการซื้อคุณแล้วนะครับผมก็สามารถดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้ได้เลยเนาะตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเรา แล้วก็มีลิงก์ที่พวกนี้ไปด้วยนะครับผมก็สามารถมาตรวจสอบกันได้เลย ก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงิน ให้เรากดไปที่เมนูเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ เข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีอยู่3ช่องทางในการชำระเลยเนาะหลักๆนะครับก็จะมีทั้งพร้อมเพย์ True Money Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้งานทุกครั้งก็อย่าลืมนะครับเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้มีอะไรผิดพลาดเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มียอดใช้งานสะสม500บาทขึ้นไปนะครับก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีเลยเนาะก็สามารถเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีมากกว่า300กว่าเรื่องเลยมีทั้งภาคไทยซับไทยนะครับ ต่อมานะครับให้เราไปที่บริการทั้งหมดตรงนี้นะครับ บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรนะครับก็ตามชื่อเลยเนาะเว็บไซต์ก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับผมก็สามารถมาหาดูบริการของเว็บไซต์ได้เลยส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับก็จะมีคำอธิบายด้านหลังที่กดเข้ามาอ่านกันด้วยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับกดเข้ามาอ่านก่อนกดสั่งซื้อได้เลยเนาะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีปัญหาอยากจะติดต่อแอดมินนะครับหรืออยากสอบถามแอดมินปัญหาต่างๆก็สามารถไปที่เมนูติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลย เข้ามาหน้าต่างให้ต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทางเว็บไซต์ก็จะมีช่องทางไลน์ให้เราติดต่อนะครับก็อย่าลืม add ไลน์ตัวนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลยเนาะแอดมินก็พร้อมตอบกลับหรือ support ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับหรือไม่ก็มาดูตัวเชื่อหรือด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับผมก็จะมีหมวดหมู่แก้ปัญหาแล้วเรา select order ของคุณ ใครที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมข้อความนี้ได้เลยเนาะส่วนคนที่มีรูปภาพหรือหลักฐานต่างๆนะครับหรือจะแนบสลิปนะครับก็สามารถได้แท็กไฟล์ตัวนี้ขึ้นมาได้เลยเนาะแล้วกด2ตัวด้านล่างตรงนี้ได้เลยอ่ะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาดูยอดวิวของเราดีกว่านะครับว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยังอ่ะเดี๋ยวผมก็จะขอปิดไปก่อนเลยกันแล้วกันเนาะตอนนี้ยอดวิวของเราก็มีอยู่แค่177 คนเองนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตทำการ reset ไปครั้งหนึ่งเลยกันแล้วกันเนาะ อ่ะหลังจากที่ reset ไปแล้วนะครับตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ยอดวิวของเราขึ้นมาครบตามจำนวนที่เลือกไว้ในเว็บไซต์แล้วนะครับผมก็ทางเว็บไซต์ก็ทำการแถมยอดมาเยอะมากเลยนะครับก็เป็นอะไรที่คุ้มสุดๆไปเลยเนาะส่วนคนที่สนใจนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะครับก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยหลังจากนั้นให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยนะครับ เข้ามาหน้าต่างการแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ให้เรามากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับส่งลิงก์ตรงนี้ให้เพื่อนๆของคุณหรือคนที่รู้จักได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆของคุณนะครับเติมขั้นต่ำ100 บาทตรงนี้นะครับคุณก็จะได้อัตราคอมมิชชั่น 100% เดี๋ยวลิงก์มันจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน QR Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเนาะถ้าคลิปนี้ผมพูดผิดพลาดประการใดนะครับก็ขออภัยด้วยเนาะก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ